ครับร้านนี้ร้านร้านข้าวซอยลำดวนฟ้าฮ่ามเชียงใหม่นะครับสาขาบรรทัดทองต้องบอกว่าอร่อยนะฮะต้องบอกว่าอร่อยนะฮะเส้นก็อร่อยนะครับน้ำแกงก็อร่อยนะครับเนี่ย กะทิเข้าเป็นกะทิสดนะครับไม่กะทิกล่องนะฮะอร่อยมากนะฮะ ก็ถ้าไก่อร่อยเนี่ยเนื้อต้องอร่อยเพราะมัน น้ำแกงหม้อเดียวกันนะครับ อืม เนื้อเขาตุ๋นยังเปื่อยเลยฮะ นะ อร่อย อยากเข้มข้นก็มะนาวอีกเลยฮะ น้ำแกงก็เข้มข้นนะครับ ไม่ใช่กะทิกล่องนะครับเป็นกะทิกะทิเป็นลูกเลยมะพร้าวผสมอะไรมะพร้าวแบบ ถ้าอร่อยเนื้อแล้วก็อร่อยใส่อะไรก็อร่อยหมดอ่ะเพราะมันน้ำแกงชุดเดียวกัน ต่างเนื้อสัตว์นะครับ เปรี้ยวๆเปรี้ยวๆ เข้าใส่ผักดองนะครับ อ่าแล้วก็ หอมแดง มะนาวนะฮะ เออไม่ต้องใส่แล้วพริกผงพริกป่นไม่ต้องไปใส่แล้วนะน้ำน้ำปลาก็ไม่ต้องเพราะอร่อยแล้ว บีบมะนาวก็ อร่อยนะ น้ำน้อยไปนิดนึง เดี๋ยวแล้วอร่อยถ้าหิวจัดๆนะครับ ต้องมีสองจานนะครับ เนื้อเจ็ดสิบเก้านะครับไก่สิบเก้าบาทนะฮะต่างกันสิบบาทโค้กก็ยี่สิบน้ำแข็งสองบาทนะครับ ปริมาณไม่เยอะแต่แอร์เย็นฉ่ำนะครับร้านนี้นะครับ บอกได้ว่าอร่อยอย่างนี้ไม่ได้ไปชมสปอนเซอร์ไม่ได้ เส้นเขา เหนียวนุ่มเด้งเลยนะ อร่อยทุกจาน ตอนมันน้ำซุปน้ำแกงหม้อเดียวกัน ต่างกันเนื้อสัตว์จะใส่อะไร อันนี้ไม่ผิดหวังครับตำนานตำนาน นะชิ้นใหญ่เนี่ย ร้านข้าวซอยลำดวนเปิดนะ สองสี่แปดหกนะฮะจนถึงปัจจุบันก็ยังเปิดขายอยู่แปดสิบปีแล้วนะครับ นะแปดสิบปีแล้วเพราะปีนี้ปีหกหกแล้วเนี่ย อันนี้อร่อยไม่ได้ชมไม่ได้ยอเลยครับ ร้านไหนถ้าไม่อร่อยบอกรสกลางๆแล้วกัน อร่อย
โอ้ยำอันเนี้ย
เนื้อชิ้นไม่ใหญ่นะแต่ว่ามันก็อร่อยเพราะเขาเขาตุ๋นนานเป็นเนื้อตุ๋น ครับพอแล้ว
ครับผมนี่อยู่ร้านข้าวซอยลำดวนฟ้าฮ่ามนะครับ เชียงใหม่ สาขาบรรทัดทองนะครับต้องบอกว่าร้านนี้อร่อยมากนะครับ ก็ไปกินมาหลายร้านแล้วถ้าคนชอบอาหารเหนือเหนือนะครับ ก็ข้าวซอยมาลองกินร้านนี้ดูได้ไม่ผิดหวังนะครับ กะทิเขาเนี่ยเป็นกะทิสดนะครับ ไม่ได้กะทิกล่อง ไม่ว่าไม่ผิดหวังนะครับ นะฮะแล้วก็เห็นช่องนี้แล้วก็ช่วยกดติดตามแล้วก็ช่วยแชร์ด้วยครับ ช่อง mark white นะครับ ครับอันนี้อร่อยครับ
วัตถุดิบนะครับในการทำข้าวซอย ร้านนี้ต้องบอกอร่อยเลยนะครับเนี่ย ปกติเป็นร้านไหนบอกว่ากลางๆมีเนื้อมีไก่นะฮะแต่เนื้อเขาก็นุ่มนะฮะเป็นเนื้อตุ๋นนะฮะนี่เป็นเนื้อตุ๋นใช่ไหม เนื้อนุ่มนะฮะ นี่นี่อะไรครับเนี่ยตัวนี้
แกงฮังเล
อ๋อนี่แกงฮางเลก็มีนะครับผมคนชอบนี่ร้านนี้จะเป็นแนวอาหารเนื้อเหนือนะครับนวดอะไรลาบหรืออะไรเนี่ย
อันนี้ลาบหมูคั่วครับ
อ๋ออันนั้นลาบหมูคั่วนะครับ
ครับหมูอ่อนเนื้อแกงเขียวหวาน
อ๋อนี่
สะโพกหมูทอดครับ
นะครับผมนี่ก็สะโพกหมูทอดนะครับ อันนี้อาหารเหนือเนี่ยน้ำพริกหนุ่มนะครับเนี่ย
ครับ
ครับผม นะฮะใครอยากกินของอร่อยให้มาร้านนะฮะสาขาบรรทัดทองนะครับ ลำดวนนะฟ้าฮ่ามเชียงใหม่นะฮะสาขาบรรทัดทอง ครับผม ร้านนี้เปิดทุกวันไหม
ทุกวันครับ
เปิดทุกวันเปิดกี่โมงถึงกี่โมง
เปิดตั้งแต่สิบโมงเช้าถึงสองทุ่มครึ่งครับ
อ๋อเปิดทุกวันมีวันหยุดนะ
ไม่มีครับ
อ๋อขอบคุณมากครับผม
ครับ
การโดยรอบนะครับ เข้าเข้าซอยลำดวนนะครับ ฟ้าฮ่ามเชียงใหม่นะครับสาขาบรรทัดทองนะครับ ข้างหน้าที่มองเห็นเราวิ่งผ่านเนี่ยคือ ถนนบรรทัดทองนะครับ แขวงรองเมืองเขตปทุมวันนะครับนี่คือบรรยากาศในร้านนะครับผม ข้าวซอยไก่นะครับแล้วของน้องนี่คือข้าวซอยเนื้อนะครับเป็นของ ร้านนะฮะข้าวซอย ลำดวนฟ้าฮ่ามเชียงใหม่นะครับลำดวนฟ้าฮ่ามเชียงใหม่นะครับ ครับ รสรสชาติเข้มข้นนะครับ ออกเผ็ดนิดๆ นี่เป็นข้าวซอยไก่นะครับของเชียงใหม่เนาะ ลูกจะมาลองครับผม เอานะครับ ใส่ผักตามชอบมันมี หอมแดงแล้วก็ อะไรผักกาดดองใช่ป่ะ แต่ปริมาณไม่เยอะนะปริมาณไม่เยอะปริมาณปริมาณน้อย แรงก็เย็นเนี่ย อ่ะแค่นี้แหละ